ทุกคนที่เราอยู่ที่ไหนรู้ไหม จิบแฟแลบายแลควายใช่ไหมฮะก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนจากทุกคนบรรยากาศทองมากทุกคนดูสิต้องเข้ามาจากด้านหน้าเนาะจริงๆต้องเดินเดินแต่ต้องดู อี พี ก่อนๆด้วยนะทุกคนมีนกกระจาบทองตรงนี้ทำรังกันสดๆเลยและอาหารอร่อยมากเนี่ยกินไปแล้วก็แบบยังกินไม่หมดแต่เราต้องคว้าตัวเจ้าของร้านปังมากแม่เตือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมยังสาวอยู่เลยแล้วเราก็แบบว่าด้วยความที่เขาก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนถามจริงๆแม่เตือนนี่คือตัวเราเองเพราะความอ๋อเหรอน่ารักมากลูกชายน่ารักเพราะคำว่าแม่นี่บางทีเราก็มักจะดูว่าจะต้องแบบว่า
ค่ะ ใช่ค่ะลูกชายตั้งให้ <chuckles> ค่ะ แก่ใช่ไหมคะ
หลังสี่สิบห้าสิบแล้วอะไรเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ย
สี่สิบแล้วค่ะ สี่สิบกว่าแล้วค่ะได้ค่ะ <chuckles>
ได้ไหมฮะยังสาวยังเด็กขนาดบอกว่าสี่สิบทุกคนอาหารอร่อยมากแล้วก็เราก็ยังกินไม่หมดเดี๋ยวเราจะแซ่บต่อเพราะเราจะไลฟ์สดแล้วก็ดึงมาสัมภาษณ์เป็นมายังไงทำไมตรงนี้กี่ปีแล้วอ่ะถ้าถามกันตรงๆเลย
ตรงนี้หลังโควิดค่ะ ทำ
โอ้ยหลังโควิดก็ก็หลายปีอยู่ครับพอสม
ใช่ ทำแบบว่า เหมือนแบบว่าไม่ ไม่เคยมีเอ่อ
อ่า
ประสบการณ์ด้านร้านอาหารหรืออะไรเลย เคยแต่ทำก๋วยเตี๋ยว
มาด้วยใจล้วนๆเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงน้อง ๆ เลี้ยงลูกน้องภายใน
อ่านั่นแหละคือพื้นพื้นเลย
ใช่ค่ะ ตอนโควิดลูกน้องไม่มีงาน เราไม่มีงาน เอาทำยังไงอะ
อ๋อ
งานก็ไม่มี เราต้องทำอะไรที่มันหม้อใหญ่ ๆ ที่กิน กินได้หลาย
อ๋อ
ๆ คน ก็ เริ่มตั้งก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ให้ลูกน้องมากิน มาเทสไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ก็ เออ เออ เจ๊ลองทำขายดี
อ๋อ
อร่อยดี อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่า ทำขายเผื่อ ตรงนั้นมันจะเป็นที่ดัดเหล็กก่อน
อื
ตรงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นที่ดัดเหล็กของลูกน้องใช่ค่ะ
ม ที่ดัดเหล็กอ่าด้านหน้าทางเข้าอ่ะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เลย อ่า ลอง ลอง ลองทำหม้อก๋วยเตี๋ยวตั้งกินกับลูกน้องกับอะไรก่อน เพราะว่าเรามีทีมงานเราค่ะ
ตอนนั้นเลี้ยงลูกน้องก่อนมาแต่
ใช่ค่ะ
น้ำใจแล้วก็ทำให้นี่ฮะแรงบันดาลใจเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สุดยอดมากแล้วบรรยากาศดีมากตรงนี้คือที่เราเองเลยสิ
ใช่
โอ้โหทำไมโชคดีอย่างนี้ทำเลทองแล้วดูซินกนกกระจาบนะทุกคนเดินมาไม่คิดเลยว่าจะเจอนกกระจาบธรรมชาติสวยมากบางคนรู้จักแต่นกกระจาบทั่วไปรังมันก็จะแบบย้วยๆยาวๆแต่นี้รังของเขาจะมีอีกแบบหนึ่งเขาจะแบ่งแยกรังนกกระจาบรังแบบไหนแล้วนกกระจาบธรรมดารังจะไม่เหมือนกันแล้วมาเจอที่ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เดือนและธรรมชาติมากนี่คือแสดงให้เห็นถึงว่านกมันปลอดภัยนะทำเลทองนะมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็แล้วเข้ามาร่มรื่นเย็นต้นไม้หลากหลายมากแล้วก็พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรไง
ขอบคุณค่ะ
นะฮะเมนูตรงนี้มีอะไรเป็น signature นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือเกาเหลาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะมีกากเกี๊ยวที่เราแบบทอดเอง
อ่า
แล้วก็เกี๊ยวมีเกี๊ยวทอด
เนี่ยทุกคน
เกี๊ยวก็คือทอดวันต่อวันให้ลูกค้าอะค่ะ ให้ทานฟรีด้วยนะคะ
ต้องไปเรียนไหมเนี่ย
เอ่อ เคยไปเรียนนิดหน่อยค่ะแล้วก็ใช่
อ่าต้องเรียนบ้างเนาะศึกษาค้นคว้าเดี๋ยวนี้ก็ศึกษากันเองบ้างอะไรบ้างเพื่อจะมาเป็น
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้าบอกต่อนะคะ
อ่า
แรก ๆ เราไม่เป็นก็ครูพักลักจำลูกค้ามาบอกว่า "ลูกต้องทำอย่างงี้นะ แม่เคยขาย
อืม
แม่เคยขายอย่างเงี้ย หนูต้องทำอย่างงี้ก่อนนะลูก อย่างเส้นหมี่อะ เราไม่เคยว่าเราต้องมาแช่ก่อน
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราต้องลวกเลย แล้วก็เขาก็สอนลูกค้าท่านนั้นน่ะ แกก็แบบว่าแม่เคยขายแล้วก็เอ่อ
อ่า
น้ำส้มอ่ะลูกต้องคั่วพริกก่อนนะแล้วก็ใส่ข่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสอนใช่ค่ะ
เออเห็นไหมมีคนมาบอกเราเนาะอืม
เราก็โอเคน้อมรับ
เออ
ตอนแรกเราไม่รู้เราก็แค่น้ำส้มหั่นพริกใส่ธรรมดา
ใช่ใช่บางทีพริกน้ำส้มนี่ก็สำคัญนะบางทีเขามองแล้วไปกินข้าวขาหมูพริกน้ำส้มต้องหน้าตาแบบ
ใช่ ใช่ ใช่
แดงๆเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีปรับเอา
ใช่ ใช่ แล้วก็มีกะปิบางท่านก็
เนี่ย
เราทำก๋วยเตี๋ยวลูกค้าพกกะปิกับพริกพริกจี่พริกขั่วมาค่ะแล้วก็ถามว่าลูกค้าชอบลูกค้าก็ชอบเราก็เลยอ่ะจัดให้เลยค่ะพริกจี่เราก็มีพร้อมบริการและลูกค้าก็ต้องตักเองมีมีผักมีอะไรค่ะเพราะว่า
อ่า
ลูกเอ่อพนักงานเราจะมีน้อยคนนิดนึงมีแค่สองคน
เอาเน้นคุณภาพไปก่อนเออแต่ก็อยู่ตรงบนกฎสิบห้าแต่นี้คลองหนึ่งเออคลองสองหรือสามนะตกลง
หน้าตาใช่ค่ะ <laughs> คลองสองค่ะระหว่างแอนกับใช่
คลองสองเนาะแต่ถ้าทะลุไปนี้เนี่ย
แอนเป็นสาม
ก็จะเป็นคลองแอนไปเอ็นไปคลองสามเพราะว่ารังสิตนี่สุดยอดเป็นจังหวัดที่น่าสนใจดาราดังๆมาอยู่เยอะนกลูกนกอ่ะลูกนกสุภาพรปริศนาวงศ์ศิริหลายคนมาซื้อที่อยู่คลองพวกนี้เยอะเลยลงรังสิตแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนก็อยู่บงกชสิบห้าเข้าทางรังสิตนครนายกก็ได้เข้าทางตลาดไทยทะลุถึงกันหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ได้
ตอนนี้ก็อยู่ตัวแล้วเนาะช่วงไหนที่พีคสุดๆที่คนมากันแบบว่า เออรู้สึกว่าเอ้ยเป็นช่วงของเขาเพราะบางคนเนี่ยมาไม่เป็นเวลาเนาะมันจะยุ่งไม่เป็นเวลานะ
ช่วงเที่ยงพอดีค่ะจะเป็นแบบว่าสำนักงานมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือเราต้องเร่งรีบทำเพราะว่าเวลาพักเที่ยงนะคะ
เออ หนูน่าจะทำเป็นรีสอร์ทด้วยนะเนี่ยพี่ว่า
อย่ามีโอกาสได้ได้ได้พื้นที่ก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมาจะจะจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะจะมาดูแลให้ด้วย
อ่าหน้าหนาวบรรยากาศดีมากเลยค่ะหมอกก็เต็มค่ะ
<laughs> ถ้ามีรีสอร์ท ใช่ของหนูทำเลทองและของอร่อยมากแล้วพี่ไม่ได้ปรุงเลยกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือเมื่อกี้อะลวกจิ้มก็อร่อยมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยมากคือแบบคือไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวจะหาว่าอวยแล้วก็เดี๋ยวต้องกินต่อแล้วก็คลิปเนี้ยมันมีเวลาสั้นจำกัดให้มันตัดไปเลยแล้วกันเพราะนี่ยังมีเวลาเหลืออยู่เพราะเมื่อกี้ลบเมมลบอะไรเพราะช่องเนี้ยเป็นช่องหลักก็แบบอยากให้ทุกคนได้ดูได้
ค่ะ
ไปทั่วถึงเพราะว่าสิ่งดีๆอย่างเงี้ยต้องบอกต่อเพราะบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่าอุ้ยของฉันบางคนบอกว่าดังอยู่แล้วไม่ไม่จำเป็นต้องมากินมารีวิวให้เขาเพราะเขาจะรู้สึกเหมือนกับแบบเขาเป็นส่วนตัวเราก็บอกว่าเราอยากบอกต่อสิ่งดีๆนะอะไรเงี้ยเขาก็เลยเขาก็เลยพลาดอะไรไปตรงนี้เราก็เลยดีใจว่าเฮ้ยอยู่ๆเราเราปั่นจักรยานป่า วันหนึ่งอ่ะขับรถปั่นจักรยานผ่านซอยเนี้ยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือน จิบจิบแฟแลบาร์อย่างนั้นจิบจิบแฟแลควายเออ
คือแฟนแลควายใช่มีควายเลี้ยงควายไว้ฝูงหนึ่งค่ะ
เออแล้วแล้วมันธรรมชาติแล้วมันเนี่ยต้องบอกต่อไงเพราะบางคนอ่ะมัวแต่ยุ่งกับอย่างหนูอย่างเนี้ยหนูยุ่งหนูหนูไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ
คนที่เขาไม่รู้อ่ะก็ยังมีคนที่มาเขาก็ประทับใจแน่นอนเราก็เลยแบบเฮ้ย
ค่ะ ได้กลิ่นธรรมชาติเลยที่กลิ่นโคลนสาบควาย
ใช่เนี่ย ใช่เป็นธรรมชาติเพราะคนเดี๋ยวนี้นะเขาอยากได้บรรยากาศแบบนี้จริงๆหนูน่าจะเปิดให้เวลามากกว่านี้เนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะโอเค
แต่ปิดไวหกโมง
ใช่ค่ะโอ้
เก้าโมงถึงหกโมงก็เหนื่อยแล้วให้มากันเป็นเวลาเนาะ
เก้าโมงถึงใช่ค่ะ มันก๋วยเตี๋ยวมันเป็นงานจุกจิกจุกจิกค่ะน้องๆก็ให้เวลาน้องๆเขาพักผ่อนด้วยเอาสุขภาพด้วยค่ะใช่
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวก็บอกต่อกันไปทำดีมันก็ต้องมีคนบอกต่อนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหนูก็มีเมนูอื่นนี่
มีต้ ตำมียำค่ะใช่
ส้มตำยำจิ้มลวกแล้วก็ชาก็อร่อยชาไทยแล้วก็เครื่องดื่มอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นมีไอติมอะไรด้วยเหรอฮะ
ชาไทยชาตำ ใช่ ไอติมมหาชัยค่ะ
ข้างหน้า มหาชัยนั่นก็ก็มีชื่อแล้วก็เอามา พร้อมเสิร์ฟที่นี่แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วย
ใช่ค่ะอาหารตามสั่งเป็นกะเพราข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กะเพราไข่ดาวข้าวผัดก็ก็
ใช่ค่ะพวกแบบว่าของไออ่า
ก็พร้อม
ใช่ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟ
หมูกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะหมูแดดเดียว
อ่า แล้วก็ถ้าเกิดมีคนแบบอู้จัดงานแต่งงานได้นะเนี่ยเรียกเป็นงานเลี้ยงได
ได้ค่ะยินดี้มากๆเลยค่ะงานดีๆงานมงคลได้เลยค่ะยินดีร่วมได้เลย
อืม อ่า เนาะ
ใช่ค่ะ
หนูต้อง พี อาร์ แหละจริงๆหนูหนูก็ พี อาร์ โดยธรรมชาติของมันของมันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะนี่เข้าไปใน เพจได้พิมพ์อย่างนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือ กลางบงกชสิบห้าเนาะแถวนี้ก็จะเป็นแบบดงตลาดไทยบงกชไอยราเทพกุญชร
ใช่
รังสิตนครนายกเนาะฟิวเจอร์มาได้หมด
ใช่ใช่ลูกค้ามาจากเซียยังมีเลยนะคะ
เนาะเซียฟิวเจอร์เนาะ
ใช่ค่ะดอนเมือง